รีวิวเครื่องดูดความชื้น บีเวล ดูดความชื้นได้ถึง ยี่สิบ ลิตรต่อวัน ช่วยลดกลิ่นอับภายในห้อง วันนี้เรามาลอง gadget ที่เหมาะกับสภาพอากาศในช่วงนี้กันดีกว่า การใช้งานของเครื่องนี้ก็ง่ายแสนง่ายควบคุมการทำงานด้วยระบบสัมผัส
ควบ
โหมดควบคุมความชื้นแสดงระดับค่าความชื้นบนหน้าปัดดิจิตอล สามารถลดความชื้นได้มากถึง ยี่สิบ ลิตรต่อวันเลย ตัวกรองจะทำหน้าที่ดูดความชื้น กรองฝุ่นช่วยลดเชื้อราเชื้อโรค และยับยั้งแบคทีเรียที่เกิดจากความชื้น มีการแจ้งเตือนเมื่อดูดความชื้นจนน้ำเต็มถัง และโหมดตากผ้าช่วยเป่าลมเสื้อผ้าหรือเครื่องใช้ต่างๆให้แห้งเร็วใครที่อยู่คอนโดหรือตากผ้าในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีแดดก็คือหมดห่วงได้เลย
ขึ้น
โหมดพัดลมปรับแรงลมได้ถึง สอง ระดับ แต่เป็น สอง ระดับที่แบบดูจากผมได้เลยกระเจิงยุ่งเหยิงไปหมด พบเยเพิงหนึ่งอัตราค่ะ ตั้งเวลาการทำงานได้มากถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี sleep mode ช่วยควบคุมเสียงและแสงไม่ให้รบกวนเวลานอนหลับ เป็นนวัตกรรมที่ผลิตมาเพื่อคนรักสุขภาพและคนที่เป็นภูมิแพ้ที่แท้ทรูช่วยให้ในห้องอากาศดีหายใจสะดวกแถมยังมีฟังก์ชันการทำงานต่างๆ
เป็น ช่วย
อีกมากมาย หาซื้อได้เลยที่ HomePro มีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่